สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องตั้งใจจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งแต่ หน้าตาแบบนี้หนังหน้าแบบนี้ไม่ได้มารีวิวครีมแน่ค่ะ <laughs> เป็นคนชอบกินค่ะวันนี้น้องจะมารีวิว มะขามแช่อิ่มจากเพชรบูรณ์วันนี้น้องได้มะขามแช่อิ่มมาแบบเออสามถุงแน่ต้องขอบคุณพี่ลุงพี่เคนอร่อย เออนั่นแหละ ก็ตั้งใจเอามาฝากน้องไงน้องก็เอ้ย ไหนอันเนี้ยเป็นคลิปแรกก็เลยเฮ้ยอยากจะลองรีวิวสินค้าแล้วตัวเองเป็นคนชอบกินเอาวะวันนี้แหละฉันจะมารีวิวมะขามแช่อิ่มจากเพชรบูรณ์ ก็มาดูเลยแล้วกันเนาะในหนึ่งถุงของเขาจะหนักประมาณหนึ่ง หนึ่งโลนะคะแล้วก็เออเขาก็จะมีเหมือนเป็นน้ำแช่อิ่มอะแล้วก็มีน้ำพริกเกลืออยู่ในซองด้วย เออวันนี้น้องก็ได้มาสามห่อเนี่ยอืมทำเหมือนบ้านมีคนอยู่เยอะเปล่าเลยอ่ะนี่นะคะแล้วแล้วที่สำคัญมันดูสะอาดอะเออมันดูสะอาดมากแล้วก็ ไม่มีเม็ดดีมากเลยอะมีความรู้สึกว่า กินแล้วไม่ต้องมานั่งคายอะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละสะดวกสะดวกอืมนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยรสชาติจะเป็นยังไงพอน้องเองอ่ะก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็แบบ ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันแต่อดใจไว้เฮ้ยว่าฉันอยากจะลองกินมะขามแช่อิ่มเฮ้ยว่ามันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูนะพอดีเมื่อกี้ ช่วงที่กำลังเตรียมของก็แอบ แอบแกะหนึ่งห่อไปละก็พอแกะหนึ่งห่อใช่ไหมคะนี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแกะหนึ่งพอแกะเอากรรไกรเก่าเสร็จแล้วก็เอาขวดน้ำเนี่ยค่ะเทลงไปในซองตึ๊บ นั่นแหละค่ะแล้วก็เออ คือแบบแช่ไว้สักพักนึงอะไม่ต้องแช่นงนานเลยค่ะนี่จะกินตอนไหนก็กินนี่นะ แล้วก็เขาก็จะมีพริกเกลือมาให้ด้วยใช่ไหม นี่พริกเกลือ แกะพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นไง เอาจริงนะอยากกิน <laughs> อีนี่เราความอ้วนอยู่ แต่น้ำหนักไม่เคยลง กินทุกเย็นอะ ไม่กินทุกเย็นสิกินทุกค่ำอะ เดี๋ยวแอบหาชิ้นเล็กๆก่อนนะ เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวน้องจะกินแบบที่ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ มั้งอะไรมือกาก มันจิ้มเย็นมาขามอีกยัง อืม มันก็โอเคเนาะ หวานอมเปรี้ยวนะ ไม่เปรี้ยวมากอ่ะเออเหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบเปรี้ยวมากนะ ฟังเสียงดิ โคตรเลียวอ่ะ อืม อืม อารมณ์ไหนบ้าง อารมณ์แบบ กินน้ำมันน้ำปลาหวานอะอืมแล้วก็แบบจกพริก จกแบบอืมหอมหอมแดง กุ้งแห้งแล้วแบบอืมมันมันคล้ายๆ อารมณ์นั้นแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลองจิ้มพริกเกลือ อืม อืม โอเค ตัวพริกป่นของเขาอะ ไม่ใช่พริกป่นแบบ ไม่ไม่มันไม่ใช่พริกป่นสำเร็จอะ อืม มันเป็นเหมือนพริกขั่ว แล้วเขามาทำพริกเกลือเอง น้ำตาลเนี่ย ก็เป็นน้ำตาลทรายแดงนะ อ่ะไม่รู้เห็นปะเออ โอเค เดี๋ยวแบ่งให้แม่กินด้วย แม่ยังไม่กลับบ้าน มีทั้งสามถุงอ่ะ เออ โอเคอ่ะ อืม ไปละ นั่งกินก่อน โอเคนะ เออลืมบอกไป สนใจสั่งนะ นี่เลย ที่บ้านพะนวมปลวกแดงเลย สองสาขา อืม เดี๋ยวเบอร์โทรแป๊บนึงนะ มาละมาละไปหาเบอร์โทรเข้ามา <laughs> เวลาโทรออกก็ไม่เคยจำเบอร์เขาไง เบอร์โทรนะคะ ที่บ้านพะนวมปลวกแดงนะ จะมีสองสาขา น้องบอกอีกทีนึง จะอยู่ เอ่อ ใน ใน ในตัวตลาดปลวกแดงอ่ะ มันจะเยื้องๆกับปั๊ม กับปั๊มบางจากนะ เออ หรือว่าตรงข้ามร้านอาหารบ้านสวนมั้ง น้องก็ลืมเนาะ แต่อีกหนึ่งสาขาเพิ่งเปิดใหม่ เป็นตึกใหม่ อยู่แถว อยู่ตรงข้ามกับหมูย่างสมายอ่ะ ที่ปลวกแดงค่ะ ทางเข้าอีเทิร์นซีบอร์ดสองอ่ะ อยู่ตรงแถวอีซี่สองนะ นั่นแหละไปสั่งได้ เออ เจ้าของใจดีมาก พี่ลุง โทรเลยนะ เบอร์ ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสี่เก้า ห้าห้าสี่สอง นะคะ อันนี้เป็นเบอร์พี่เคนนะ เออ โทร โทรไปแกอาจจะไม่ค่อยรับ อืม นั่นแหละ แต่บางทีก็อาจจะรับก็ได้ แต่ แต่ แต่อีกเบอร์หนึ่งที่แบบโทรไปแล้วรับแน่ๆนะ เป็นเบอร์ ศูนย์แปดหก เจ็ดสามสี่ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ พี่ลุงใจดีมาก คนบ้าอะไรไม่รู้ เกิดมาแบบ ใจดีอ่ะ เออ บอกคือบอกไม่ถูกเหมือนกัน อืม ลองดูนะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ ฟ้าใสอะค่ะ ลองดู เดี๋ยวน้องจะแท็กไปด้วย อืม นั่นแหละ อยากให้ทุกคน คือต้องลองอะ มัน มันโอเคนะ อืม ไปละ ไปนั่งกินก่อนนะ บาย